โซนตั้งแต่เหนือพูนเลาะลงเตอพูน แล้วก็พากันมือมากับหมู่ ตอนยังน้อยพุ่นล่ะว่าแล้วก็ เขียวคือเฒ่าอ้ายบ่ก้มหน้าเบิ่ง แซ่บคือกัน แต่เสื้อกบแซ่บกว่าสำหรับ Larnoy มาเก่งผมสุดยอดเลยคน อืม เรียบร้อยสุดเท่าเฮาเร็วๆเบ่งขนาดนี้ ดูดิลาบเทาแกงหน่อไม้เกษตรแซ่บๆ สบายดีเมื่อทุกคนเด้อ สบายดีตอนแรง วันนี้ Larnoy ว่าสิไปเอาเท่าหน้าแม่ใหญ่สีทุกคน แต่จะสิได้เด้อบ่ละไปกับสาวตุลาเด้ป้าทุกคนไปเบิ่งนำกันจะสิมีเด้อบ่ถามเราเมื่อเช้านี้นะว่ามีอยู่เดี๋ยวเฮาก็สิไปเบิ่งตอนแรงมื้อนี้นะ สบายดีตุลา
สบายดีป้าลุงทุกคนมันนี้สาวตุลาไปเอาเท่า
บาย มาแต่ตลาดเมื่อเช้านี่ก็ออกมาหน้ากับสาวตุลาแล้วก็แม่ได้แล้วแม่น่ะไปอีหน้าบนนึง หาสาวตุลาอยู่หน้าบนนี้ คำเด็ดแล้วก็ก็เลยโซนสาวตุลาไปเอาเท่ามื้อซุปกินแรงคน ถ้าได้ เตบ่ตุตีตุตีขึ้นมาละ ไป อู้เย็นคักอะไร น้ำบ่ ลิเอฟโรยังแล้วแหละ
อ้อเยอะ
หายังละไปลงน้ำคือเก่าตัวนานี่กะ
มีโปรเจกต์งาน
อืม เถียงเขาอันนี้เถียงน่าจะปู้ไก่เต็มทุกคนยางปานนี้กะ หน้ากะเจ้า ทงผู้ทุกคนมีเท่านะ ข้าวกะเจ้าก็งามงาม บรรยากาศยามแลง ตะก้าวนะมาโซนเขตหน้าทกนี้นะทุกคน ตอนปีผ่านมาปีนี้บ่ได้มาโซนทั้งปีนะ ยามแลงโซนตั้งแต่ โซนตั้งแต่เหนือพูนเลาะลงเตอพูน แล้วก็พากันมือมากับหมู่ ตอนยังน้อยพุ่นล่ะว่าแล้วก็ หน้าบ่อนมีเท่ากันนี่ก็เจ้าว่ามีปีงได้ทุกคนไปเบิ่งนี่แหละย่านปีงได้กับปานนี้ ตรงนี้แหละเท่ามีเนี่ย ห้ามทงหน้ามาทงหนึ่งจะได้ฮอด ป้าไปเลาะเบิ่งวันนี้จะคือเลยภาษีว่าเหอผู้ เหอแคบกอวายว่ะ ห้าก็บ่ได้มาเอาจะคือทุกคนได้ยินแต่ก็เจ้าเว้า
หน้านี้แหละ
เขาก็เจ้าก็งาม
หน้าเข้านะ
นี่บ่เออดำแห้งปลาแล้วเนาะเท่ากันเนาะ ไปลองหาบังดู มันจะแม่นเธอนี่แหละนะเห็นอยู่แต่มันบ่หลายทุกคน
น้อยมาเหอะดิ
ไปเลาะลงเบิ่ง หน้าเท่านะเขียวเต็มน้ำหนึ่ง
ลูก น้ำรักขึ้นไป
แต่มันเท่าแล้วทุกคนนะ มันแก่แล้วเอาแล้วก็งามอยู่งามนะนะ
หน้างามได้แก่เลยนะ
พอป่ากับตัวเตะตัวเตะอยู่ หลายเดเท่าแต่มันเท่าหมดทุกคนเลย มีอยู่ตัวนุ่มกับหลาย ย่านได้กับวันนี้ มันมืดเลยนะ น้ำกระย่านปิงเอาเลยกะโอ้ยบ่มัดทุกคน หน้าเท่านะงามอยู่บนนี้
เกิดมาเป็นคนกระย่านปิ้ง คนย่านปี อ๋อ เจ๊เนี่ยตัก
หน้ามันแก่มาเร็ว หลายเด้เต็มน้ำนึง
ย่างนี้เปลี่ยนทางยางก็เปลี่ยนทาง
ตอนเขามาเอาตัวนั้นโมบ่ได้มา ตัวอ่อนก็มีอยู่ทั้งผู้ มามีบ่หลายพอแต่ได้ เอาละลายเลยทุกคนเต็มเบิ
นี่ทางลุมมันน่ะ
ดให้มันเท่าหมด
นี่ทางลุมมันไปจะเอา
เอาเลยเอาอันนี้งามอยู่ยังอ่อนอยู่ตัวนี้เนี่ยอ่ะตกละ นี่
นี่ทุกคน เอาตรงนี้
ตึงฮือตึงฮือมาฟ้าดังกะ เขียวคือเท้าอายบ่ก้มหน้าเบิ่ง
ไม่ได้
ปะมือวันนี้
พอละ เท่าเลย
ก็จะใส่เวทกบผู้ทุกเทิงผู้
นี่
โอ้โหเท่า เท่าเท่าไปพอแล้วขึ้นมา
เอาไหมก็ กลับบ้าน
ได้อยู่ทุกคนเลย พอละ
นี่เลย
มือไปนี้
นี่เลย
เท่าเฮา
นี่เลย
งามอยู่
เขางามนี่
ไปเฮ้ย
เอ๊ะ
ตอนนี้เขามาเขาหน้าเขาละปรุงโง่ก่อน ค้ำแล้ว
โอละแต่ที่ตูตูตู
ปรุงโง่เลยแล้วก็มาเอาหอมพอ เอามาเสื้อลาบเท่า เขาเอาอยู่นี่แหละไปขายเมื่อเช้านี่ก็ไปขายตลาด โง่เขามากินโคตรเสียดายนะเฮ็ดเบิดพอน้อยอึบไปก็บ่อยู่เอื้อสลามอึบไว้ บ่ได้เอ็ดโหแล้วมันเฮามา งาม อยู่หัวโพน เออบ้านมันนี่ หาตลาดได้ของไปเลย
วางที่หรอ
ของกิโลเมตรน้อยได้กิโลมาแต่หน้าตอนนั้น หลายเติบ นำเก็บมาก่อนพร้อมสองมา มาเขาทื่นแล้วมาหื่นกันนะสาวต้มละกบกะต้มกบกับต้มปลา เสือลาบเท่าหลายเติบกิโลเมตรละน้อยกะ ตัวตุยลุลุย กบยังสองตัวสามตัวไอ้สาวต้มไปหมด เท่าเฮา อันนี้แบ่งคือกับเจ้า ไม่ยงผู้ไปตลาดนำกันนั่นแหละ เฮาสตลาดไปเฮาเรา จะเลอะก่อนวันนี้นะเลอะฟักเลอะซุปก่อน นี่ กบต้มปลา ฟดละ ป่าผมป่าเบาขาวเสื้อเบสวานนี่แหละ ได้ปลาโค เท่าเฮากันนะเซาฟักโลแล้วล่ะ มาคิดซอยเซอ บ่ได้โคมาคิด ถ้าจะมาซื้อเครื่องหอมก่อนบัดนี้ นี่ครับกู หายไป สุกนาดาบ่พอกันกินทุกคนเลยลูกหลานก็หลายเพิ่นก็มากิน สิ้นกบสิ้นปลาจะซ้อมก่อน ซ้อมเอาแต่ชิ้น สิ้นกบสิ้นปลาเฮา ซ้อมแล้วล่ะ ลาบเทาซุปเทาเสื้อกบเสื้อปลาแซ่บๆเลยทุกคน เสื้อหอยขมก็แซ่บคือกัน แต่เสื้อกบแซ่บกว่าสำหรับ Larnoy เสื้อกบเสื้อปลานัวคัก อืม เครื่องหอมมีมะโถนำ มะแขงพร้อม สุดยอดเลยทุกคนนี่ อืม อืมหอมซอยๆ อร่อย เรียบร้อยซุปเทาเฮาเร็วๆแบ่งขนาดนี่ เออบ่ดีบ่แขนก็มักกิน แนวกินข้าวแลงเฮามื้อนี้ก็มีลาบเทาแกงหน่อไม้กระเสนแซ่บๆมาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำกัน
ข้าวกินข้าว ยังให้เขา ชิปเธอเลย อย่าเลย
เก่งก็ซื้อได้ซื้อน้ำให้ ป้าป่ะ
คืนนี้บ่ให้มายามรอบสอง
กินข้าวแล้ว Larnoy ก็สิไปอาบน้ำบัดนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ทันจบทุกคน มื้อเช้าเฮาเว้าสิลงวัดถ้าฝนบ่ตกนะ
ตัดภาพมาตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วเนาะทุกคนเฮาลงมาวัดมื้อนี้นะ ลงมาถวายสังฆทาน วันศีลกินี่พัดเฮาบ่ได้ลง ลงวัดบ่ได้มากับแม่นี่ นี่มีมาใหม่เก้าอย่าง และก็เทน ไม้ซื้อมาใหม่ส่งเตะ
เต่งก็ไปเชื่อแล้วคนในของเต่งเอาไปวิ่งเลย
Larnoy saoputhai น้องโปโมทนานำ
ดีสุโธ น้อยสาวผู้ไทย นำพ่อมา <coughs> พ่อแม่และน้องนุ่งได้มา อุปโมทนาผู้สังฆทานสองบอก
แม่น
สองคู่และ
เทศภาษาพาตรงน้ำฝน
แล้วมะไหม เกาสนิท ประเทศภาษาคู่หนึ่งน้ำสองแฝก
โดย
มาอุปโมทนา เมื่อมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์นี้ ครับ ในทุกนาทานนี้ก็เออสร้างใดใครมาได้ความเจ็บใดความใครบ่มีเอออยู่ดีมีแห้งความเจ็บเนื้อที่มีดีมีแห้งผู้ผู้คนเพื่อจะรอดปลอดภัย ผู้ผู้ สาธุ
ไว้ได้ได้ล่ะ
เนี่ยไปหน้านะป้ามัน ถามมันเขาได้เท่าไรมือนั้นน่ะ
ได้ห้าขีด ได้ห้าขีดไปจะคือขีดแล้วมันได้เออขายกระปูเพื่อที่ห้าพัน มันมันได้หลายแล้วอ่ะ
กาบแดงกาเก็บผักแงงกาเก็บให้เพื่อนนั่นน่ะ ไอ้ชาวไผ่สองอย่างป่าเนี่ย
ใส่บาตรใส่บาตร
เด้อ ชาวพันเด้อ
คนบ่หลายโทรครบวัดบ่แม่นวันศีลทุกคน ถ้าวันศีลคนจะหลาย
ของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ปัจจยทานังโทวิตวาวิสานามามิอิทานัง ปาวาลังปะปาโลขัง ปะปาโลขังสังฆทาน ของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ปัจจยทานังโทวิตวาวิสานามามิอิมังทานังอุทปาวาลัง
จายโนจัตตาโลธัมมาวะทันติอายุวันโน สุขัง อาลัง สมังคลังภะคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุสัพพกาจมาลาปิตาจยาตตาปิยามังสุริโยจันติมาลาสาคุณ
ตังมา
นาคเมนาอุปติอุปิเตนะจาติบาหังสุลเปเตวะ
เฮาถวายสังฆทานแล้วแล้วก็มาญาตินำผลกระตกใหม่แล้ว ค่อยๆมาเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ Larnoy ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเป็นกำลังใจ Larnoy เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บาย